สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะทำผัดสับปะรดกับกระดูกหมูนะคะเป็นผัดพริกนะคะเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ วัตถุดิบนะคะจะมี กระดูกหมูค่ะ สับปะรดค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดและพริกตำนะคะกับกระเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายซอสภูเขาซอสเห็ดหอมนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เราใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ อันนี้ แล้วก็ค่อยเอา นี่ค่ะ หมู กระดูกหมูนะคะใส่ลงไปเพื่อที่จะต้มให้กระดูกหมูสุกก่อนนะคะ แล้วถ้าเป็นไปได้ต้มให้กระดูกหมูเปื่อยถึง จะอร่อยมากกว่าที่ว่ากระดูกหมูไม่นิ่มนะคะ นี่ค่ะ แล้วพอกระดูกหมูนิ่มแล้วก็สุกแล้วเปื่อยขึ้นนิดเราค่อยเอามาผัด ถึงจะอร่อยค่ะแล้วก็ใส่สับปะรดลงไปมันทำให้ความหวานและเปรี้ยวของสับปะรดมันกลมกล่อม น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เราเบาไฟมันมีฟองเราก็ตักฟองออกนะคะ นี่ค่ะฟองนี้มันจะทำให้น้ำไปจับกระดูกหมูแล้วก็กระดูกหมูจะไม่สวยอะค่ะ จะขุ่นสีจะ เป็นรอยดำทำให้กระดูกหมูไม่น่าทานนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราเบาไฟลงก็ได้นะคะเพราะว่า มันจะทำให้เป็นฟองแล้วก็ล้นออกมา ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงเวลาที่เรารอกระดูกหมูเราไปหั่นพวก สับปะรดกันนะคะ สับปะรดกันนะคะ เป็น3ชิ้นน่าจะกำลังสวย นี่ค่ะ ตอนนี้เราหั่นสับปะรดเรียบร้อยเดี๋ยวเรารอกระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูนี่ก็ยังไม่เปื่อยนะคะแต่ว่า เราจะ ไว้สักประมาณ15 นาทีนะคะ ก็จะพอทานได้แล้วค่ะ ตอนนี้กระดูกหมูก็พอใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พอใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ เอามา ยกกระดูกหมูขึ้นค่ะ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะเบาไฟแล้วก็ตักกระดูกหมูขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ตักกระดูกหมูขึ้นพักไว้นะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ พริกที่เราตำกับกระเทียมนะคะ ใช้พริกเหลืองพริกแดง ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ ตำใส่ไปมากหน่อยนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ชอบเผ็ดก็ เอาน้อยๆค่ะ อันนี้เราก็ ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ซอสภูเขานะคะ ซอสเห็ดหอมค่ะ ซอสเห็ดหอมนะคะ เราก็คนให้ สับปะรดสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราลองชิมว่าใครชอบรสอะไรก็เติมนะคะ ใส่ชอบน้ำตาลหวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใครจะชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้เลยค่ะ อันนี้เราใส่กระดูกหมูที่เราต้มไว้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่เราก็ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใบมะกรูดก็จะหอมขึ้นมานิดนึงค่ะ ให้มี กลิ่นสมุนไพรนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสับปะรดผัดพริกกระดูกหมูนะคะทำกันแบบง่ายๆทานกันได้ทั้งครอบครัวค่ะไม่เผ็ดแล้วก็เด็กๆก็สามารถทานได้ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ